แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้พบกับครูชนาธิปนะคะในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมา เรียนกันเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะคะ เรามาดูพรบคอมพิวเตอร์โดยสรุปกันนะคะว่าจะมี กรณีใดบ้างที่เข้าข่ายความผิด ในพรบคอมพิวเตอร์นะคะ เรามาดูเนื้อหาอันแรกเลยนะคะพรบคอมพิวเตอร์นี้เป็นฉบับที่2นะคะปี 2560 นะคะเป็นฉบับที่2แล้วนะคะมีปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมในบางมาตรานะคะซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนก็ ใช้ คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเรียนถึงพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่ามันมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ เรามาดูพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กันนะคะซึ่งคอมพิวเตอร์อย่างที่ครูบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กนะคะแท็บเล็ต นะคะ หรือว่า คอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหละนะคะที่นักเรียนถนัด หรือจะเป็นสมาร์ทโฟนนะคะรวมถึงระบบที่ ถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นเพื่อป้องกันนะคะป้องกัน การ ควบคุมการกระทำที่เกิด ขึ้นได้จากการใช้คอมพิวเตอร์หากใครกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นี้นะคะก็จะ ต้องได้รับโทษตามพระราชกำหนดไว้นะคะอันที่2ปัจจุบันนะคะนักเรียนก็ รู้กันดีอยู่ว่าคอมพิวเตอร์นะคะ หรือสมาร์ทโฟนที่นักเรียนใช้เนี่ย มันมีจำนวนมากขึ้นนะคะคนเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและมากขึ้นนะคะบางคนก็อาจใช้ ในทางที่เป็นประโยชน์นะคะแต่บางคนก็อาจใช้ไปในทางที่ทำร้ายคนอื่นในทางอ้อมนะคะเราอาจจะได้ยินว่านะข่าวเรื่องการกระทำความผิด ทางคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งบางเหตุการณ์นะคะก็สร้างความเสียหายแบบไม่น้อยเลยนะคะเพื่อ จัดการกับเรื่องพวกนี้นะคะก็เลยต้องมีพรบคอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุมนะคะเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดนะคะ เรามาดู กรณีศึกษากันนะคะการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ หลังจากที่มีการประกาศใช้พรบคอมพิวเตอร์ฉบับที่2นะคะปี 2560 นะคะซึ่งเป็นฉบับปรับปรุงแล้วนะคะก็จะมีกรณีที่เข้าข่ายกระทำความผิดนะตามพรบ ดังกล่าวนะคะจะเห็นกันอยู่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะทางหน้าจอทีวีหรือทางสื่อที่เป็นเสพอยู่นะคะสื่อไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube Facebook Line นะคะ Instagram นะคะหรือช่องทางอื่นๆนะคะ เรามาดูกรณีตัวอย่างกันดีกว่านะคะ มันมีข่าวโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนะเป็นกรณีที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาถ่ายรูปตึกที่มีลักษณะเอนๆนะคะแล้วก็พร้อมกับโพสต์ข้อความที่ประมาณว่า ตึกกำลังจะทรุดนะคะลง Facebook ของตัวเองนะคะแล้วก็เลยทำให้เกิดประเด็นที่ทำให้หลายๆคนนะคะตกใจกันไปใหญ่ว่าเฮ้ยตึกนี้มันจะทรุดจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะการที่เราโพสต์ข้อความหรือรูปภาพใดรูปภาพหนึ่งเนี่ย ไปในโลกโซเชียลแล้วนะคะนักเรียน จะเป็นไปได้ไหมที่การโพสต์ของเราเนี่ยมันจะอยู่แค่หน้าไทม์ไลน์ของเรานะคะมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเมื่อคนกดเข้ามาดูเมื่อเห็นนะคะคนก็จะแชร์กันไปนะคะแชร์กันไปพร้อมกับข้อความที่ น่าตระหนกตกใจนะคะอันนี้ก็เข้าข่ายนะคะเข้าข่ายตำรวจเขาก็เลยเรียกนะเรียกมาสอบสวนนะคะเพราะว่ามันเข้าข่ายกับพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 วงเล็บ 2 นะคะซึ่งทำไมคะนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะแล้วครูจะบอกนักเรียนว่าโทษทางพรบคอมพิวเตอร์มันเป็นโทษค่อนข้างที่จะสูงในการ ทั้งจำและก็ทั้งปรับนะคะซึ่งในกรณีนี้เขาทำให้เป็นไงคะประชาชนแตกตื่นนะคะ เรามาดู 8 เรื่องนะคะที่ห้ามทำผิดเลยในพรบคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้เป็น 8 ข้อที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันบางทีนักเรียนอาจจะ ยังไม่ทันได้คิดนะคะยังไม่ทันได้คิดกับกรณีที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะคะเรามาดูกันซิว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างเข้าถึงระบบหรือข้อมูลผู้อื่นโดยไม่ชอบนะคะเข้าถึงระบบหรือข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ชอบการเจาะเข้าถึงข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ของคนอื่นนะคะหรือเขาเรียกว่าการปล่อยไวรัสมัลแวร์นะคะเข้าคอมพิวเตอร์คนอื่นเพื่อเจาะข้อมูลบางอย่างนะคนที่จะเจาะเข้าระบบของผู้อื่นได้เนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรคะ จะต้องมีความคิดที่ไม่ดีละนะคะสอบเป็นทางที่ไม่ดีนะคะบทกำหนดลงโทษตรงนี้นะคะมันจำคุกถึง6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะกรณีที่เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์นะคะแต่ในกรณีที่เข้าถึงคอมพิวเตอร์จำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับ นะปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะคะไปเข้าคอมพิวเตอร์คนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรเงี้ยนะคะ เรามา ข้อ2นะคะการแก้ไขดัดแปลงหรือทำให้ข้อมูลผู้อื่นเสียหาย คืออะไรในข้อนี้มันจะหมาย รวมถึงการ ทำให้ข้อมูลของผู้อื่นเสียหายทำลายหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะหรือการเพิ่มเติมข้อมูลของผู้อื่นโดยมิชอบนะคะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลของผู้อื่นนะคะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะอันที่3นะคะข้อที่3ส่งข้อมูลหรืออีเมลก่อกวนผู้อื่นหรือส่งเมลสแปมนะคะนักเรียนอาจจะได้ยินบ่อยๆนะคะคำว่าสแปมนะคะประเด็นที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือนักการตลาดนะก็ส่งอีเมลขายของที่ลูกค้าไม่ยินดีที่จะรับหรือ รู้จักกันดีว่าการส่งอีเมลสแปมนะคะหรือแม้กระทั่งฝากร้านใน Facebook หรือ Instagram นะคะที่นักเรียนเห็นหรือเจอกับในชีวิตประจำวันนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและยังรวมถึงคนที่ขโมย Database ลูกค้าจากคนอื่นนะคะ จะได้ยินบ่อยๆนะคะข่าวจากต่างประเทศนะคะต่างประเทศจะมีการ เข้าถึง Data ของหน่วยงานราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บทกำหนดโทษนี้จะปรับไม่เกิน 100,000 บาท นะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าส่งโดยไม่ปิดโอกาสนะโดยไม่เปิดโอกาสให้ ผู้รับเนี่ยปฏิเสธ นะคะก็จะต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะเรามาดูข้อ4กันนะคะเข้าถึงระบบหรือข้อมูลทางด้านความมั่นคงหรือไม่ชอบนะคะ มันจะเกี่ยวในเรื่องการเมืองนะคะที่ส่งผล ให้เกิดความเสียหายหรือความมั่นคงต่อประเทศชาติเป็นคนหมู่มากค่ะแต่มันจะเกิดความไม่มั่นคงต่อประเทศชาติของเขาอะไรประมาณนี้นะคะหรือโพสต์เป็นการก่อกวนนะคะ ที่เช่น เดี๋ยวอีก 2-3 วันเวลานี้จะมีการระเบิด แยก สี่แยกหนองอ้ออะไรอย่างเงี้ยทำให้เป็นไงคะเกิดความระส่ำระสายแล้วนะคะ โทษพวกนี้ก็ในกรณีที่ไม่เกิดความเสียหายนะคะเป็นการ โพสเนี่ยไม่เกิดความเสียหายใดๆก็จำคุก 1-7 ปีปรับไม่เกิน 20,000 ถึง 140,000 บาท นะคะมาดูข้อ 5 นะคะจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งเพื่อนำไปใช้ในการกระทำผิดนะคะข้อมูลหรือชุดคำสั่งนะคะในกรณีที่ทำเพื่อเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 5 ถึง 13 5 ถึง 11 นะคะจะต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับหากมีผู้นำไปใช้กระทำความผิด ผู้จำหน่ายจ่าย แจกออกไปเนี่ยนะคะหรือผู้ผลิตเนี่ยนะคะ หรือผู้เผยแพร่เนี่ยจะต้องรับผิดชอบร่วมด้วยนะแต่ในกรณีที่เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 12 โทษจะจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะหรือทั้งจำทั้งปรับมาดูข้อ 6 นะคะการนำข้อมูลที่ ผิดพรบเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะเรามาดูกันซิว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ข้อ 6 มันมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันโพสต์ข้อมูลปลอมทุจริตหลอกลวงนะคะ อันที่ 2 คือโพสต์ข้อความ ที่ผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะอันที่ 3 โพสต์ข้อมูลความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงหรือก่อการร้ายนะคะอันที่ 4 โพสต์ข้อมูลลามก ที่ประชาชนเข้าถึงได้นะประชาชนก็รู้ทั่วกันนะคะอันที่ 5 เผยแพร่ส่งต่อข้อมูลที่รู้แล้วว่าผิดนะคะแต่ก็ยังไปกดไลค์กดแชร์อีกนะคะโทษพวกนี้จำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะมาดูข้อ 7 กันนะคะให้ความร่วมมือยินยอมรู้เห็นเป็นใจกับผู้ร่วมกระทำความผิด นะคะกรณีที่ ถ้าเทียบให้เห็นภาพชัดๆก็คือเพจต่างๆที่เปิดให้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็มีความคิดเห็นที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายใช้คำที่พูดที่รุนแรงนะคะหรือเป็นการด่าทอที่ทำให้กระทบถึงผู้อื่นทำให้ผู้อื่นต้องเสียหาย นะคะมันก็จะเข้าข่ายตามมาตรานี้นะคะแต่ถ้าไม่ยอม ในกรณีที่เพจแอดมินเขาเห็นข้อความดังกล่าวนะคะแต่เพจแอดมินน่ะลบทันนะคะก็จะพ้นจากความผิดแต่ถ้าในกรณีที่เพจแอดมินเนี่ย ลบไม่ทันนะคะก็จะ ต้อง ได้รับโทษตามพรบตามมาตราที่ 15 นะคะ การตัดต่อเติมหรือดัดแปลงภาพนะคะอันนี้เจอบ่อยเหมือนกันใช่ไหมคะการโพสต์ภาพของผู้อื่นที่เกิดจาก การสร้างตัดต่อดัดแปลงนะคะทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะคะถือว่ามีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ตัวนี้ด้วยนะคะการโพสต์ผู้เสียชีวิตอันนี้หลักๆเลยนะคะ สังเกตว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วมีผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณกลางถนนอะไรเงี้ยถ้านักเรียนเอาไปถ่ายรูปแล้วเอาไปโพสต์นะคะ แล้วมันเกิดทำให้ภรรยาหรือสามีหรือพ่อแม่พี่น้องลูกเขาเนี่ยเกิด ได้รับความ เสียชื่อเสียงนะคะแล้วถูกคนอื่นดูหมิ่นเกลียดชังนะคะในกรณีดังกล่าวนะเราก็ต้องได้รับโทษตามพรบนี้ก็คือจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ โดยสรุปแล้วพรบคอมพิวเตอร์นะคะมันเกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตของประจำวันของนักเรียนโดยปริยายเข้ามาโดยปริยายอยู่แล้วนะคะเมื่อก่อนถ้าไม่มีพรบตัวนี้เข้ามาเกี่ยวเนื่องนะคะการกระทำความผิดต่างๆนะคะมันก็จะ เยอะมากขึ้นขณะมีพรบคอมพิวเตอร์ตัวนี้เข้ามานะคะก็ยังมีการกระทำความผิด อยู่เรื่อยๆนะคะอยู่เรื่อยๆนักเรียนจะเห็นจากข่าวนะคะจากข่าว ในสื่อต่างๆนะคะมันจะมีการฟ้องด้วยพรบคอมพิวเตอร์นะคะเกรียนพวกเกรียนคีย์บอร์ดนะคะในบุคคลสาธารณะพวกดาราอะไรแบบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังไงคะจะฟ้องนักเลงเกรียนคีย์บอร์ดนะคะที่ด่าเขาไปด่าเขาใช้คำที่แบบไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะโดนเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ตรงนี้ด้วยนะคะในคาบหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคุณธรรมจริยธรรมนะคะในการใช้ เทคโนโลยีนะคะซึ่งมันมีความสำคัญกับนักเรียนนะคะช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนปลอดภัยนะคะปลอดภัยจาก เชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากการใช้เทคโนโลยีและใช้เทคโนโลยีด้วยความระมัดระวัง นะคะสวัสดีค่ะ